สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่เก้านะครับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวเกี่ยวกับทางกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ออกแถลงการณ์นะครับพวกเขานั้นสามารถยึดค่ายมูเตะสำเร็จนะครับพร้อมยึดอาวุธและกระสุนปืนจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่สาม เขตหยองเล่ปินนะครับได้เปิดเผยว่า ค่ายมูเตะซึ่งตั้งอยู่ในเขตเมืองจอกจีนะครับเป็นค่ายของสภาทหารที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ โดยกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ เค เอ็น แอล เอ ร่วมกับกองกำลังพันธมิตรได้ทำการโจมตีค่ายดังกล่าวตั้งแต่เมื่อในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบสี่และสามารถยึดได้สำเร็จในวันที่สามมกราคมสองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมานะครับ ระหว่างการกวาดล้างพบอาวุธประเภท เอ็ม เอ สาม และกระสุนจำนวนมากกว่า ยี่สิบหก ชนิดในค่ายพร้อมกับศพของทหารอย่างน้อยสี่นายนะครับที่เสียชีวิตภายในค่ายและอีกสี่นายที่พบในบริเวณใกล้เคียง ทางพัตโตซอวามูนะครับโฆษกของกองพลที่สามเปิดเผยว่าการยึดค่ายมูเตมีความสำคัญต่อการตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงอาหารของทหารพม่านะครับค่ายมูเตนะครับมีความสำคัญเพราะว่าเป็นเส้นทางหลักในการลำเลียงเสบียงอาหารจากเมืองจอกจีถึงในพื้นที่ปลายทางในเขตสภาทหารควบคุมนะครับหากค่ายถูกยึดสภาทหารจะประสบปัญหาในการเคลื่อนย้ายเสบียงอาหารฉะนั้นพวกเขาต้องชิงลงมือก่อนปะโดซอวามูกล่าวนะครับ การปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับสภาทหารพม่ามากกว่าสี่สิบนายได้ถอนกำลังพลออกจากค่ายและย้ายไปยังค่ายอื่นในพื้นที่ใกล้เคียงในขณะที่กองกำลังเสริมของทหารพม่าได้ตั้งฐานชั่วคราวในหมู่บ้านซอมี เพื่อหาแนวกันชนจากประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหลังการสูญเสียค่ายกองทัพสภาทหารได้เพิ่มการโจมตีโดยใช้อากาศยานและปืนใหญ่ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต้องอพยพออกจากถิ่นฐานนะครับ การโจมตีค่ายอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านต้องหลบภัยในป่าและภูเขาโรงเรียนในพื้นที่ต้องหยุดการเรียนการสอนหรือย้ายสถานที่เรียนไปยังในพื้นที่ปลอดภัยส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่อาหารและสุขภาพของประชาชน ในพื้นที่เขตหย่องเลปินนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีด้วยปืนใหญ่และการสู้รบที่รุนแรงที่สุด นับตั้งแต่การรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบ เอ็ด โดยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีรายงานว่าประชาชนอย่างน้อย ห้า คนในพื้นที่เสียชีวิตจากการโจมตีนะครับ การต่อสู้ระหว่างกองกำลังภายใต้แกนนำของ เค เอ็น ยู และสภาทหารบนเส้นทางอำเภอจอกจีมูแตะยังคงดำเนินต่อไปนะครับโดยยังมีค่ายสภาทหารอีกสามแห่งในพื้นที่ที่รอการดำเนินกำจัดจากกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการสู้รบระหว่าง เค เอ็น ยู และทหารพม่าในจอกจีนะครับซึ่งทางฝ่าย เค เอ็น ยู ได้ยึดฐานที่มั่นของทหารพม่าซึ่งเป็นฐานสำคัญนะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับกองทัพพม่าโจมตีทางอากาศ ในจอกนีมอนะครับส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบ รายและบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายมากกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนนะครับ แหล่งข่าวอารากันรายงานว่ากอยันแปนะครับในรัฐยะไข่และในพื้นที่จอกนีมอนะครับที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ เอ เอ ถูกโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินรบของกองทัพเมียนมาเมื่อในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเวลา สิบสามนาฬิกานะครับส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิตประมาณ สี่สิบ คนและได้รับบาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ คน การโจมตีครั้งนี้ยังทำให้บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ชุมชนทางตอนใต้ทางเหนือและทางตอนกลาง ของเขตจอกนีมอนะครับได้รับความเสียหายมากกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนเนื่องจากไฟไหม้นะครับอันนี้ก็เป็นการก่อการร้ายของทหารพม่านะครับจะเรียกได้ว่าทางฝ่ายมินออนไลน์เป็นอาชญากรรมสงครามก็พูดได้แล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ